สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม VOG สุดครับผมพร้อมกับ SpeedDrifters ฮะและในวันนี้ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ เราก็จะมาทำการ สุ่มหรือว่าเปิดนะครับในของสกินครับที Surprise ในของตระกูล ครับทีเนาะก็จะเป็น EFA ของสกินที่เรียกว่าสุดแสนจะแพงครับ ถ้าเปิดนี้เพชรไหลเป็นน้ำเลยก็ว่าได้แต่ก็ถือว่าเป็นสกินที่สวยอย่างหนึ่งนะ เป็นสกินหนึ่งที่สวยนะครับ สวยมากแล้วก็ แพงมากด้วย ตัวความสามารถในของสกินนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากนะ มีอะไรมากนะครับ คือ มันบอกว่าสกินโบนัสเนาะจะเพิ่มในของ M Tank ก็ไม่ใช่ M Tank ดิในโตครับผม 0.01% มันก็มีเพิ่มเพียงมาแค่นี้นะครับ ความสามารถของสกินคือมันไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก แต่แค่ มันสวยแค่นี้เอง และสำหรับใครที่อยากเห็นผมเปิดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเพชรจะไหลเป็นน้ำขนาดไหนกันแน่แรกที่ผมจะสุ่มนะฮะก็พร้อมกันในของตัวสัตว์เลี้ยงในของคัพทีเหมือนกันนะครับ ก็ สกินใหม่เหมือนกันนะ เอาให้ครบเซตเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน ไม่หมดนะฮะเพชรมีอยู่ 49,000 เพชรนะ เพราะงั้นลุยครับในนี้นะครับก็จะมีทั้งการเปิดรถนะฮะส่วนการเปิดรถก็จะเป็นสีม่วงนะข้างบนนี้ก็จะเป็นของสกินนะครับ สกินขาวสกินดำนะฮะ และที่เราจะมาเปิดนี้สกินอวกาศนะครับเป็นสกินที่สุดสวยเลยนะฮะก็ผมมีนะของตัว Energy นะของตัวรถอยู่ที่ 238 เนาะส่วนเพชรอยู่ที่ 49,500 เพชรดูว่าจะไหลไปถึงกี่หมื่นเพชรกันแน่ แต่ที่แน่ๆครับผมการันตีอยู่ที่ 20,000 เพชรอะถ้า 20,000 เพชรก็แสดงว่าผมเหลืออยู่สักประมาณ29,000 นะ ต้องดูว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่อ่ะสุ่มไปเลยครับผม เดี๋ยวมันจะลีลาเกินไป สุ่มให้ดูนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีเมนูข้ามไหม คือหาเมนูข้ามก่อนนะ เดี๋ยวหาเมนูข้ามก่อนนะครับ มีปะ ข้ามข้าม ข้าม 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 ข้ามนี่แหละชอบ ถ้าข้ามไวๆไปเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลาครับผม เพราะว่า ยังไงมันก็กำลังไปอยู่แล้วนะ คือตอนนี้ผมเปิดได้ไปแล้ว4ช่อง เปิดแล้ว4ช่องนะครับ ในของฟรีที่ผมอุตส่าห์เก็บมาก็ยังเหลืออยู่ที่130 Energy นะ ก็ลุยต่อ ลุยต่อ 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 <laughs> ลุยต่อ ลุยต่อ ก็เปิดต่อครับผม โอ้โห ลดรัวๆเลยฮะ ลดรัวๆเลยฮะ เอามันนะ เปิดเอามัน โอ้ย อันนี้ไม่ได้อะไรเลย ได้รถครับ เปิดเอามันฮะ ไหลเป็นน้ำ เทน้ำเทท่า ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว 6 ช่องนะครับ ยังเหลืออีก 6 ช่องนะ มันให้เราเปิดทั้งหมด 12 ช่องนะครับ ก็ถือว่ามาถึงครึ่งทางแล้ว ยังเหลืออีกครึ่งทาง เพราะฉะนั้น ขอรับของฟรีกันก่อนแล้วกัน เอาของฟรีมาเปิดกัน ของฟรีได้ไงเรา อันนี้อุตส่าห์เปิดจนถึงมันถึงจะได้นะ เรายังไม่ได้รถนะครับ เปิดต่อ ลุย เอาของผู้ชายแล้วกัน <coughs> ลุย ลุย เอาหมดครับผม หมดครับ ก็ยังเหลืออยู่อีก 5 ช่องนะฮะ ก็ถือว่าได้มาแล้วช่องหนึ่งเนาะ อ่ะ สมปลายเลย เดี๋ยวนะ 45 กล่องใช้เพชรอยู่ที่ 1,150 นะฮะ 45 กล่องใช้เพชรอยู่ที่ 1,152 เพชรเนาะ ซื้อไปแล้ว 3 กล่อง ใช้เพชรอีก 5,000 ทำการซื้อในของตัว Energy ละ เพราะงั้นลุยต่อ ก็ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ 200 นะครับ 232 หรือว่า 38 นี่แหละ แล้วก็รวมทั้งที่ผมเปิดครบอะไรนะ 30 ครั้งว่า แล้วจะได้รับของมาด้วย ก็ตีไปเลยนะ สักประมาณ 270 แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆเนาะ ตีไป 270 นะครับ ถ้าตีเป็นเพชรก็อยู่ที่ประมาณ 6,900 เพชรประมาณนั้นนะ แล้วที่ผมซื้อไปอีกนะครับ ก็อยู่ที่ 5,000 เพชร แล้วดูว่าได้กี่ช่องกันแน่นะครับ ถ้ารวมไปก็ประมาณ 12,000 เพชรเลยแล้วกันนะ ตีไปอยู่ที่ประมาณ 12,000 เพชรนะครับ ก็ใช้ไปแล้วนะ 12,000 เพชรนะครับ <laughs> โอ้จริงดิ ถ้าไม่มีของฟรีนี่ผมว่าเสียเพชรเยอะนะ ขนาดมีของฟรีแล้วนะยังเสียไป 5,000 เพชรเลย เหลืออีก 3 ช่องครับทุกคน อีก 3 ช่องครับ ดูว่าผมจะใช้เยอะขนาดไหนนะ ซื้อไปอีก 2 กล่องนะครับ ก็รวมไปแล้วประมาณ 2,200 เพชร ประมาณนั้นเนาะ 2,200 เพชรนะครับ ก็ลองดูอีกสักประมาณอีก 2 กล่อง อ่ะ ไม่ใช่ลองครับ ซื้อซะเลย จะได้ไหม โอ้โห มันจะเจ็บจี๊บ เอาว่ะ โอ้โห ปวดจิตปวดใจ ได้ชุดครบเซตแล้วนะครับ ผมว่ายังกำลังตีอ่ะ ไอ้สองช่องสุดท้ายเนี่ยมันเล่นแล้วนะ มันเล่นผมแล้วนะ จัดไปครับผม ตอนนี้ก็ใช้หมดไปแล้วนะครับ 9,000 เพชรนะ ถ้ารวมเมื่อกี้อีกก็กำลังตีอยู่ที่ประมาณ16,000 เพชรละ 16,000 เพชรละนะ <coughs> เอาจริงดิ โอ้โห 16,000 เพชรนะเว้ย โอ้ย มันจะไม่ให้เลยเหรอ ถามจริง ถ้าซื้อ skin เนี่ย ได้รถครับเอสกี่คันวะ 2 คันเลยนะ 2 คันเลยนะ ไม่ได้ครับผม อีก2กล่องก็ไม่ได้ฮะ อีก2ช่องสุดท้ายเนี่ย ก็ซื้อไปอีกนะครับ อีกสัก2กล่อง อายา เอาว่ะ เอาว่ะ <coughs> อ่ะ ได้แล้วอีกช่องหนึ่งครับ เหลือช่องสุดท้ายนะ ช่องสุดท้ายนะครับทุกคน ไม่ได้ครับผม ช่องสุดท้าย มาเหอะ ไม่มาครับ อีกสักกล่องหนึ่ง เอาว่ะ โอ้ย เปิดมันมือเลย มันมือเลย มาเหอะ ไม่อยากจะเสียเยอะกว่านี้เนี่ย โอ้โห ไม่มาว่ะ รู้สึกหนาวๆร้อนๆเนี่ย <laughs> มันไม่มา เฮ้ย มาดิ มาเหอะ มาเถอะนะ เอา เล่นละ ผลประกอบการไม่ค่อยดีนะ เรียบร้อยครับผม ดูแล้ว โอ้โห เข้ากับรถขับขี่คันหนึ่งเลย ก็แค่ skin นะ ถ้าให้พูดนะครับ ได้ขับทีคันหนึ่งแหละ <laughs> จานไปเลยครับ อย่างนี้ต้องแคปครับ โอ้โห ได้มาแล้วนะฮะ แหม อย่างนี้ต้องแคปครับ ใช้ทันทีเลย นี่ไง ได้มาแล้วครับผม นี่ไง นี่ไง ครบเซตเลยครับ ก็ถือว่าใช้เพชรไปทั้งหมดอยู่ที่ 20,000 นะ 21,900 เพชรครับผม พอดีกล้องมันไม่เห็นนะฮะ นะ 21,900 เพชรนะครับ เพราะว่าที่ผม ใช้ไปก็มีของฟรีบ้าง แต่ถ้าไม่รวมของฟรีก็อยู่ที่ ไม่รวมของฟรีนะ ผมใช้ไป 15,000 เพชรนะครับ ไม่รวมของฟรีผมใช้ไป 15,000 เพชร แต่ถ้ารวมของฟรีด้วยที่ผมได้มาก็ ใช้ไป 21,900 1,900 เพชรครับ ก็ถือว่าดีนะที่ยังมีของฟรีเอาไว้นะครับไม่งั้นหมดเพชรเยอะแน่ๆนะครับโอเค ได้มาแล้วนะ ขนาดของฟรีที่อุตส่าห์เก็บมานะ200รวมไปเลยรวมของที่ครบ20 ครั้งด้วยนะครับได้ประมาณ270 Energy ก็การันตีอยู่ที่ประมาณ 6,900 เพชรอะไรประมาณนี้ รวมที่เราเปิดไปอีก 20,000 เลยเท่ากับรถขับที่คันหนึ่งเลย แพงกว่าด้วยซ้ำนะ ต่อไปนะครับก็ มาสุ่มในของสกิน สัตว์เลี้ยงกันก็ ต้องได้ครับผมนี่เปิดทีละ10 กล่องแล้วกันนะ เอาเดี๋ยวดิ เปิดผิดครับ เอาไม่ได้ครับผม45เอ้ยไม่ได้ครับ เฮ้ย เอ้ยนึกว่าจะได้ปะโถได้ยังวะ ได้ยังเนี่ย มันไม่ขึ้นมาให้อ่ะสงสัยได้ยัง อ๋อยังเหรอ เอ้า ไอเวน ได้ก็ไม่บอกปะโถ มันได้มันไม่บอกอะมันไม่ขึ้นมาให้อ่ะ อันนี้ก็ต้องฝากในของแอดมินทำ GM ก็แจ้งไปทางผู้พัฒนาแก้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนที่เราสุ่มได้แล้วมันไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าได้หรือยังไม่ได้งงเลยสิครับหรือถ้าผมไม่เข้ามาดูนี่คือเสียเพชรเยอะเลยนะ คือถ้าไม่เข้ามาดูนี่เสียเยอะเลยนะ ได้มาแล้วนะครับในของ skin ในของรูปลักษณ์ครับทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการใส่ในของ skin ที่เราเพิ่งได้มากันเลยครับทุกคนงานนี้ครับว้าวว้าวกันเลยทีเดียวนะฮะในเลยอย่างจับ แล้วในนะตอนนี้เพชรผมก็เรืออยู่ที่ประมาณ 33,000 เพชรนะครับ ก็ตีไปเลยนะฮะผมก็หมดไปแล้ว โอ้โห 12,000 เพชรปะไม่ใช่ดิ 24,000 เพชรอะไรประมาณนี้ได้รวมทั้งในของ skin ด้วยนะครับครบเซตกันเลยทีเดียวเจ็บจี๊บเลยในของ ขับทีคันนี้ตรงนี้กันก่อนนะเพราะว่ามันมีตัวกล่องที่มันจะได้ในของรถขับ A ด้วยนะถ้าเราเปิดในของตัว skin เมื่อกี้นะครับเราก็จะได้ในของรถขับ A คันนึงนะเขาจะให้เราเลือกนะครับมีทั้งหมด4คันนะก็จะเป็นของ Nova แล้วก็ไอ้รถ Speed Pass ซีซั่นไหนไม่รู้นะจำไม่ได้ครับผมและ เนี่ยผมเหลือ1คันนะครับที่ผมยังนี่2ดิผมเหลือ2คันนะฮะ ที่ผมอยากจะได้ก็จะเป็นของรถ Revolution ก็จะเป็นของคันนี้ที่ หลายๆคนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือในณตอนนี้ก็ตามนะครับหลายๆคนเขาก็ถามว่าพี่ครับเล่นรถ Revolution รถในตำนานให้ดูหน่อยครับที่เป็น อันดับหนึ่งในตำนานเลยก็ว่าได้นะเมื่อก่อนนะครับแต่ในณปัจจุบันนี้โนละ แต่ก็ถือว่ายังเป็นรถที่ดีเล่นได้นะ ก็เลยอ่ะ เล่นรถคันนี้ให้ละกันนะครับเพื่อจะได้เล่นให้ทุกคนดูไงหลายๆคนเขาก็อยากจะถามว่า ก็อยากจะเห็นนะครับว่าเล่นรถ อันดับหนึ่งในตำนานเมื่อก่อนให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะไปเลยครับนะได้ละ เดี๋ยวเรามาทำการเอาในของตัวรถขับทีที่เราได้มาขับทีหาอะไร skin ต่างหากแล้ว เอาไปเล่นให้ทุกคนรับชมกันเลยครับใน rank เลยครับจะโชว์ก็ต้องโชว์ใน rank นะเขาจะได้รู้ไปถึงไต้หวันเวียดนามนะครับ พร้อมกันหากับ skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแหมทั้งพ่อทั้งลูกเลยก็จัดไปครับผมไอ้น้องงานนี้เลยครับได้เวลาโชว์ เทปทู ว่าอันดับหนึ่งอ่ะในของแฟชั่นอ่ะก็ผมนะฮะ อยู่ที่170นะถึงยังไม่ได้สูงสุดก็ตามนะฮะใส่แค่นี้พอสูงเกินไม่ดีครับเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันพังนะไม่ใช่เอฟเฟกต์พังมือถือพังครับผมแล้วก็ตามด้วยรถผมเทสุดแล้วใน rank เนี่ยนะตอนนี้คือแบบว่ารู้สึกเทเกินครับ เทเกินรับไม่ไหวฮะ <laughs> โอ้ยอย่างสวยอ่ะ โอ้ยสวยมาก สวยมากครับผม นี่เดี๋ยวขอใส่ skin นะโอ้ยไม่ใช่ที่ ECU นะครับ อย่างว้าวเลยนะฮะ โอ้ผมอุตส่าห์เปิดมาให้ทุกคนดูเลยนะเนี่ยสำหรับใครที่ดูแล้วนะยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะฮะกดแชร์ก็ฝากด้วยละกันใครๆหลายคนเขาจะได้รู้กันนะครับว่าหมดไปกี่พันเพชรกี่หมื่นเพชรกี่แสนเพชรนะฮะ จะได้ดูกันไงส่วนใครที่จะสนับสนุนนะครับก็สามารถทำการไปอยาก ติดตามได้เลยนะฮะ กับกดไลค์กดแชร์นะพร้อมกับ donate ก็ได้เลยนะครับ <laughs> 0324970554 นะครับ เพราะว่าพอดีรู้สึกว่าเปิดแล้วมันจะหมดเนื้อหมดตัวนะ สนับสนุนได้นะครับ จัดไปครับโอ้ย ตาแรกนะ ไม่ได้เล่นครับตาแรกซะด้วยนะ เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้นะ อันนี้มาแค่โชว์เฉยๆนะครับโชว์ความเท่ให้ทุกคนดูเฉยๆกัน ส่วนจะโชว์ความโหดกับความตึงเนี่ย ตาหน้าตาหน้า <coughs> ดูนี่สก่อนในพวกเธอไม่มี skin ไอ้ ผมอะเท่สุดแล้ว <laughs> นี่ดูครับเทียของผมอะว้าวสุดแล้ว เห็นปะ นี่เห็นปะเห็นยังเห็นยังนี่ของเขาก็แค่สีม่วงอะครับ ของผมมันอวกาศเลยนะเว้ย <laughs> อ้าวพี่ซื้อ เอาเหรอเดี๋ยวจะได้ไงวะไม่รู้ดิจะได้ไงก็ไม่รู้อะครับแต่มาแล้วอะฮะ จะโชว์ skill ให้ดูนี่ skin ดิ skill มาได้ไงวะ เดี๋ยวโชว์ skin ให้ดูนี่ว่าเทขนาดไหน พร้อมกับความตึง เห็นยังเห็นยังเห็นความสามารถ skin ผมยัง อุ๊ยอุ๊ยแรงเกิน ต้องกดเบรกครับไม่งั้นชน เห็นยังเห็นยัง เห็นยังเห็นยัง เห็นยัง เห็นยัง อ๋อ ชอบใจ ชอบใจกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่อยากจะได้ครับทีนะฮะแล้วก็ถามว่า ครับทีจะเอาคันไหนดีที่มันจะอยู่ได้นานๆนะ ผมก็คงจะบอกได้เลยนะครับว่า คันนี้แหละ เป็นครับทีที่อยู่ได้นานที่สุดแหละ ในณตอนนี้มันก็อยู่ในอันดับหนึ่งนะในของครับที ESA นะครับตระกูล Solaris หรือเปล่า ตระกูลรถสายเนี่ย มันมักจะติดอันดับนามนะ ในของรถครับทีคันนี้ก็ยังอยู่อันดับหนึ่งในณปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่โนหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีๆคันหนึ่งเลยนะสำหรับใครที่อยากได้ขับทีแล้วแบบว่าเอาแบบนานๆนะสักคันหนึ่งก็แนะนำคันนี้เลย โนหนึ่ง ตลอดกาล5ครับที เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ทีหนึ่งครับผมทีหนึ่งตั้ง3คันนะแต่ของผมมันแตกต่างนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆถึงแม้ผมจะดูไปหลายๆรอบยังไงของผมมันก็เท่ครับไม่เหมือนใคร หลายรอบแล้วมันก็ยังเท่ครับ <laughs> ใครเห็นก็บอกว่าว้าว ถูกใจอ่ะ เติมเลย 3 2 1 เก้อ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดู skill ECU นะ พอดีให้ดูแค่ตาหนึ่งอ่ะเนาะมันอาจจะไม่ว้าวนะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึง ECU คันนี้ถ้ากดแล้วมันจะสวยขนาดไหน ตาเดียวมันไม่เล้าใจครับต้องมี2ตา กับพร้อมกับที่1ด้วยดิ ให้คุ้มกับราคา 20,000 เพชรครับ 22,000 เพชรตีไปเลย โอ้ยไม่ขึ้นคำบน วันนี้โตยาวเรื่องเอ้ยสกินก็แรงครับ ชนก่อนชนก่อน มันไม่ได้ครับมันไม่ได้มันต้องชน นี่ใส่ skin แล้วเห็นปะโอ้โหสวยจัดนี่นี่ นี่ เป็นไง ใครอยากได้คันนี้จัดจองเลยนะเขาบอกไว้ก่อน จองเลยนะฮะครับที่อยู่ในอันดับหนึ่ง ตลอดกาลนะยังไม่มีใครที่จะมาโค่นในของรถขับทีอันดับหนึ่งคันนี้ได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกที่ออกมาแล้วได้หลายปีนะครับ ได้กี่ปีว่า2 ปีเนาะ2 ปีหรือว่า1 ปี1 ปีกว่าเนาะ หรือว่า2 ปี1 ปีกว่าแล้วมั้ง ก็ยังไม่มีคันไหนมาโค่นคันนี้ได้นะเขาบอกไว้ก่อนเลย เห็นปะโอ้โห ยังสวยอะครับ นี่ จำมาครับ เอาเลย ชอบก็จัด ประหยัดทำไม <laughs> แล้วสำหรับวันนี้เราก็มาทำการเล่นในของ Red Cup T ESA นะครับ Super เอาสั้นๆเลยละกันเนาะก็ประมาณแค่นี้เลยนะครับในของสกินมาใหม่ล่าสุดเป็นสกินอวกาศที่สุดแสนจะแพงเท่ากับรถขับทีคันหนึ่งเลยนะฮะเขาบอกไปก่อนนะสำหรับใครที่งบไม่ถึง แนะนำว่าเอาแค่ขับทีธรรมดาพอไม่จำเป็นต้องเอาสกินหรอกมันก็ไม่ได้เพิ่มค่าอะไร เลยนะครับง่ายๆคือไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนั่นแหละนะเอาแค่ในของตัวรถสีม่วงพอไม่ต้องเอาสกินนะครับ แค่นั้นเลยก็ถือว่า เอามาให้ทุกคนดูนะว่าใช้ประมาณกี่พันเพชรกี่หมื่นกี่แสนเพชรนะฮะถึงจะได้ในของสกินนี้ รวมแล้วนะครับก็ถือว่าเจ็บจี๊บเลย 22,000นะครับตีกลมๆนะ แค่สกินรถเฉยๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันอย่าลืมนะครับกดแชร์นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากด้วย ฝากสนับสนุน ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม